แปลงอย่างไรนะครับทำไมมันถึงได้หล่อขนาดนี้นะครับ
นะครับทำมาจากที่ไหน
เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว เอฟ ที อาร์ นะครับสองสี่ศูนย์ ยูโร สาม นะครับแปลงหน้าจิก้านะครับจะดูมีความเป็นเรียบๆหน่อยมันเรียบๆเหมือนกับว่ารถที่ออกจากศูนย์นะครับแต่ว่าอู่ก็มีความกังวลนะครับถึงขั้นว่าต้องส่งโมเดลสีนะครับให้กับทางลูกค้าเนี่ยได้เลือกเลยนะครับเพราะว่ากลัวครับกลัวว่ามันจะผิดเพี้ยนจากรูปแล้วก็จินตนาการของทางตัวลูกค้านะครับ
ก็ พร้อมกับ ขั้นว่าว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับวันนี้เนี่ยขวัญชัยเข้ามาเตรียมรถนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับในวันที่ห้าสิงหาก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว FTR นะครับสองสี่ศูนย์ ยูโร สาม นะครับแปลงหน้าจิก้านะครับพร้อมกับตู้ทึบอลูมิเนียมประตูสิบบานนะครับเดี๋ยวขวัญชัยพาไปดูนะครับว่าแปลงอย่างไรนะครับทำไมมันถึงได้หล่อขนาดนี้นะครับทำมาจากที่ไหนนะครับอยากได้ทรงแบบนี้นะครับต้องสั่งต่ออย่างไรเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยพาไปดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับสำหรับใครที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับสามารถที่จะติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับส่วนในรถของรถมือสองหรือว่ารถยึดสภาพดีนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบเรียนกับทางลูกค้านะครับว่าจะมีเข้ามาในบางช่วงเท่านั้นนะครับอาจจะมีลูกค้าของขวัญชัยฝากปล่อยนะครับไฟแนนซ์ไม่ไหวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับช่วงขึ้นอยู่กับจังหวะก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองทักมาทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าขวัญชัยมีก็อาจจะสะกิดหรือว่าขออนุญาตโทรหาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว FTR สองสี่ศูนย์ คันนี้นะครับเจ้าตัว FTR สองสี่ศูนย์ คันนี้นะครับเป็นรถล็อตสุดท้ายนะครับของเจ้าตัว ยูโร สาม แล้วนะครับตอนแรกเนี่ยคือตอนที่ลูกค้ามาจองกับขวัญชัยนะครับลูกค้าเนี่ยอยากได้ยูโรสามนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนั้นนะคือรถในสต็อกยูโรสามน่ะมันหมดนะครับมันถูกจองไปหมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ด้วยอะไรนะครับก็คือเห็นบอกว่ามีรถนะครับยูโรสามหลุดจองมาคันหนึ่งนะครับขวัญชัยก็เลยรีบเสนอให้กับทางลูกค้านะครับลูกค้าก็เลยได้เจ้าตัวยูโรสามคันนี้ไปนะครับนะคันนี้นะครับเป็นการแปลงหน้าจิก้านะครับแปลงหน้าจิก้านะครับหัว FTR สองสี่ศูนย์นะครับการแปลงหน้าจิก้าของคันนี้นะครับต่อมาจากอู่สมศักดิ์บอดี้คาร์นะครับซึ่งการแปลงหน้าคันนี้นะครับจะดูเรียบๆหน่อยนะครับจะไม่ได้มีการใส่เจ้าตัวยื่นย้ำกันชนนะครับก็คือสเต็ปเนี่ยก็จะเป็นหน้าเงานั่นแหละนะครับแต่ว่าเจ้าตัวด้านล่างนะครับตัวกันชนด้านล่างเนี่ยจะใช้เป็นเจ้าตัวกันชนเดิมนะครับมีการใส่เจ้าตัวคอนะครับมีการใส่คอเข้ามาด้วยนะครับมีการโหลดกันชนลงด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวชายล่างเข้าไปนะครับมันจะไม่ใช่สเต็ปที่เป็นการยื่นออกมาข้างหน้านะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะชอบเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็ จะดูมีความเป็นเรียบๆหน่อยมันเรียบๆเหมือนกับว่ารถที่ออกจากศูนย์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการแต่งแบบใส่เจ้าตัวยื่นย้ำกันชนด้านหน้านะครับแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าการแต่งแบบจ๋าๆในลักษณะของใส่ที่มันยื่นๆออกมาแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนนะครับคันนี้นะครับทำเป็นสีเขียวมุกมิ้นนะครับสีเขียวมุกมิ้นจริงๆแล้วเนี่ยคือสีเขาสวยมากนะแต่ขวัญชัยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมออกกล้องเนี่ยคือกล้องของแต่ละคนอ่ะมัน มันให้เฉดสีไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้ขวัญชัยพยายามพยายามมองด้วยตาเนื้อแล้วก็ดูในกล้องเนี่ยคือสีมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับดูในคอมเป็นอีกแบบนึงนะครับดูใน iPhone ก็จะเป็นอีกแบบนึงดูในโทรศัพท์ที่เป็น Android Samsung มันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับอันนี้ก็ถึงขั้นว่าอู่ก็มีความกังวลนะครับถึงขั้นว่าต้องส่งโมเดลสีนะครับให้กับทางลูกค้าเนี่ยได้เลือกเลยนะครับเพราะว่ากลัวครับกลัวว่ามันจะผิดเพี้ยนจากรูปแล้วก็จินตนาการของทางตัวลูกค้านะครับนะคันนี้นะครับชุดด้านข้างก็แต่งเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่นะครับเจ้าตัวหมวกลู่ลมนะครับเขาเรียกว่าหมวกจรนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะเต็มแบบนี้เลยนะครับมีกาดนะครับในเรื่องของเจ้าตัวเขาเรียกอะไรล่ะตัวกันศาสตร์นะครับใต้กระจกนะครับแปะน่องนะครับมีการใส่เจ้าตัวชุดเลี่ยมบังฝุ่นเลี่ยมบังโคลนมาหมดเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือถ้าลดกลุ่มของการตกแต่งนะครับแล้วก็ไม่ทำตัวนี้รับกันเนี่ยขวัญชัยบอกนะว่ามันดู มันดูไม่สุดนะคือตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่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 เห็นไหมนี่นะครับตรงนี้นะครับ บางคันเนี่ยโอ้โหทำมาอย่างสวยเลยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันโบไปนะครับแบบนั้นก็คือถ้ามองผ่านๆมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับแต่ว่าเนาะในมุมในกลุ่มของคนเล่นรถนะเขาก็จะมองว่าเฮ้ยนิดเดียวอ่ะทำไมไม่ทำให้มันจบๆไปนะครับแต่ว่าที่นี่ก็ทำมานะครับชายล่างนะครับกับเจ้าตัวชายกันชนหน้าเนี่ยก็คือรับกันเลยนะครับในเรื่องของความต่ำความสูงนะครับกระทะล้อนะครับเป็นการชุบ โครเมียมนะครับบางคนเข้าใจว่ามันเป็นการชุบสแตนเลสนะครับชุบสแตนเลสไม่มีนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าชุบสแตนเลสไม่มีอยู่ในโลกใบนี้นะครับการชุบเนี่ยมันจะเป็นการชุบโครเมียมนะครับส่วนคำว่าสแตนเลสเนี่ยมันคือเนื้อวัสดุเลยครับมันคือเนื้อวัสดุที่ทำการขัดแล้วให้มันขึ้นเงานะครับเดี๋ยวมาดูสเปคตู้กันหน่อยนะครับตู้คันนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรหกนะครับความยาวเจ็ดเมตรหกความกว้างนอกนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าห้า นะครับตามมาตรฐานขนส่งเลยนะครับคันนี้ก็เป็นการต่อเจ็ดเมตรหกนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าก็ถามขวัญชัยนั่นแหละครับว่าต่อความยาวเท่าไหร่ดีพี่ขวัญชัยขวัญชัยก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากให้ท้ายไม่ตกนะครับขวัญชัยแนะนำให้ต่ออยู่ที่เจ็ดเมตรห้า เจ็ดเมตรหกนะครับถามว่าถ้าต่อเป็นเจ็ดเมตรแปดมันจะเป็นแบบไหนนะครับต่อเจ็ดเมตรแปดมันต่อได้ครับแต่ว่าท้ายมันจะห้อยนะครับบางคนเนี่ยเขาดูไม่ชอบนะครับขวัญชัยก็เลยแนะนำว่าใส่เป็นตัวเจ็ดเมตรห้า เจ็ดเมตรหกก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่ารถสเปคนี้เนี่ยตอนไปวิ่งงานนะครับเขาจะตีเป็น เจ็ดจุดสอง นะครับซึ่ง เจ็ดจุดหก เนี่ยมัน มันยาวเกินกว่า เจ็ดจุดสอง อยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ มีกันมุดท้ายให้ด้วยนะครับ กันมุดท้ายเนี่ยก็ตามเขาเรียกว่าตามมาตรฐานขนส่งเลยนะ เดี๋ยวขวัญชัยพามามองมุมด้านข้างนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวท้ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยตกนะครับ แต่ว่าถ้าต่อเป็นเจ็ดเมตรแปดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยท้ายมันจะตกนะครับ อันนี้ขนาดว่าเรายังไม่ได้บรรทุกสินค้านะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ในการสั่งความยาวของเจ้าตัว FTR สองสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็ใส่เป็นเจ้าตัวการ์ดกันมอไซค์นะครับ เป็นแบบสแตนเลสนะครับนะ คันนี้ก็ขอขอบคุณทางลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็น เอฟ ซี ของทางขวัญชัยนี่แหละนะครับ มีการติดตามกันนะครับ มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถกับทางขวัญชัยนะครับนะ อันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะรับไปนะครับ ในวันที่ ห้า สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็พร้อมเลยนะครับ เพื่อที่จะไปวิ่งงานนะครับ ในช่วงของโปรแปดเดือนแปดนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะนำไปวิ่งพัสดุนะครับนะ ถ้าใครเจอรถคันนี้นะครับ ก็ฝากกดแต่สามชาได้เลยนะครับ เพราะว่าขวัญชัยเนี่ยก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ใครสนใจรถสเปคนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ ขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับ ก็ลองมาพูดคุยกันดูนะครับ การตัดสินใจซื้อรถบรรทุกใหม่สักคันหนึ่งนะครับ เราต้องหาคนที่คุยกับเราได้ครับ คุยกับเราได้ แนะนำเราได้เป็นตัวจริงในการทำรถบรรทุกนะครับ เพื่อที่จะได้รถออกมานะครับ ให้ตรงสเปค แล้วก็ตรงตามความอยากได้ ตรงตามความต้องการของเรานะครับ ก็ฝากขวัญชัยรถบรรทุกไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ